สวัสดีค่ะ หายไปนานเลย อ่า อ้วนขึ้นก็เลยแบบยังไม่อยากอัดคลิปอะไร แล้วก็คาบิบอกก็ ไม่ได้ขายแล้วอะค่ะ พอดีไปเจอยาตัวหนึ่งแบบเขาดีกว่าอะไรประมาณนั้น ดูจากในรีวิวของคนที่เขาขายอะนะคะ อืม ก็แบบเห็นแล้วชอบ เพราะว่าเขาบอกว่าเห็นผลภายในเจ็ดวันก็เลยลองซื้อมาทาน แต่พอดีว่าตอนเนี้ยทานไปประมาณสองวันแล้ว เขาบอกเห็นผลภายในเจ็ดวัน ก็เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายให้ดูก่อนว่าตอนนี้สภาพตัวเองเป็นยังไงนะคะ ก็แบบเอวก็ไม่มีแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยว อีกประมาณหกวันจะมารีวิวให้ดูว่า มันลดลงไหมอะไรยังไง เพราะเนี่ยดูหน้าค่ะ แต่รู้สึกว่ากินยาแล้วเขาดีนะคะ ตอนแรกคือแบบหน้ากลมมากเลย ตอนนี้เริ่มแบบยุบๆลงไปหน่อยแล้ว แต่เดี๋ยวไงอีกหกวัน เอ้ยประมาณห้าวันเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย